วันนี้บทที่3นะครับก็จะว่าด้วยเรื่องมีกิจการมากกว่า1นะครับแนวคิด คนรวยสมัยใหม่การมีงานหลักทำและมีงานสำรองคู่ไปด้วยนะครับ เหตุผลสนับสนุนแนวคิดนี้ก็คือ เป็นการที่จะเป็นงานสำรองในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ที่งานหลัก ติดปัญหาใดๆแล้วก็จะมีรายได้ที่2นะครับข้อที่2คือ หากเราทำงานในช่องที่2เนี่ยมันยังเปิดโอกาสให้เงินได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวหรือเป็นงานฟรีแลนซ์ นะครับเป็นแหล่งหารายได้เพิ่มที่ดีทำให้เราสามารถ เพิ่มคูณรายได้ด้วยครับ เราเริ่มใช้ เงินทุนก้อนแรกไปทำแฟรนไชส์เกาลัดเป็นอาชีพหลักจากนั้นธุรกิจ ตัวนี้ไปได้ดีเขาก็ค่อยจับธุรกิจ สินค้าตัวอื่นควบคู่ไปด้วยไม่ว่าจะเป็นลูกท้อลำไยอบแห้งและสาหร่าย ครับขายไปขายมาเขาพบว่าสาหร่ายทอดคือสินค้าตัวที่ยอดขายดีมากที่สุด ทำให้สู่จุดเริ่มต้นของธุรกิจสาหร่ายเถ้าแก่น้อยนะครับนั่นก็คือ ประวัติของเถ้าแก่น้อยนะครับและยังขายเติบโตอย่างต่อเนื่องมีบุคลากรไม่ต่ำกว่า700คนเลยทีเดียว นะครับอันนี้คือคุณอิทธิพลนะครับ คุณพงษ์วณิชครับเจ้าของธุรกิจสาหร่ายยี่ห้อเถ้าแก่น้อยนะครับช่วยวิเคราะห์และเปรียบเทียบกับหนังสักเรื่องหนึ่ง
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เรามาถึงเคล็ดลับรวยข้อที่ 3 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ มีกิจการมากกว่าหนึ่งครับ ซึ่งเป็นแนวคิดของคนรวยสมัยใหม่ที่น่าสนใจมากๆครับ แนวคิดนี้สนับสนุนให้เรามี งานหลักที่มั่นคงควบคู่ไปกับ งานสำรอง หรือแหล่งรายได้ที่ 2 ด้วยเหตุผลสำคัญดังนี้ครับ เป็นตาข่ายรองรับความเสี่ยง หากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันกับงานหลักของเรา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในบริษัทหรือความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจการมีแหล่งรายได้สำรองจะช่วยให้เรายังคงมีกระแสเงินสดเข้ามา ไม่เดือดร้อนทางการเงิน เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ การมีงานที่สองไม่ว่าจะเป็นกิจการส่วนตัวงานฟรีแลนซ์หรือการลงทุนจะเปิดโอกาสให้เราได้รับเงินเพิ่มมากขึ้น เป็นการคูณรายได้ของเราให้เติบโต ตัวอย่างที่ชัดเจน เถ้าแก่น้อย เรื่องราวของคุณอิทธิพัฒน์กุลพงษ์วณิชหรือต๊อบเถ้าแก่น้อย เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเจนครับ เริ่มต้นจากการทำธุรกิจแฟรนไชส์เกาลัดเป็นงานหลัก เมื่อธุรกิจไปได้ดีก็เริ่มขยายไปสู่สินค้าอื่นๆ ควบคู่กันไป เช่นลูกท้อลำไยอบแห้งคุณพร้อมที่จะก้าวออกจาก safe zone ที่จำกัดรายได้ของคุณแล้วหรือยัง ลองจินตนาการถึงชีวิตที่คุณสามารถสร้างรายได้ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน โดยไม่ต้องแลกเวลาทุกวินาทีเพื่อเงินเดือนที่เข้ามาอีกต่อไป ด้วย Unreal Engine คุณจะสร้างสรรค์แอนิเมชันและภาพยนตร์คุณภาพสูง ที่จะสะกดทุกสายตาผู้ชมทั่วโลก วิดีโอที่คุณอัปโหลดบน YouTube จะกลายเป็นทรัพย์สิน ดิจิทัล ที่สร้างรายได้จากโฆษณาสปอนเซอร์และช่องทางอื่น ๆ อย่างไม่หยุดยั้ง และเมื่อคุณตัดสินใจเข้าร่วมคอร์สเรียนของเรา คุณจะได้เรียนรู้เทคนิคการสร้างแอนิเมชันและภาพยนตร์ด้วย Unreal Engine อย่างครบวงจร จากผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ในอุตสาหกรรมจริง คุณจะได้เรียนรู้ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับมืออาชีพ ได้ลงมือปฏิบัติจริงผ่านเวิร์กช็อปที่เข้มข้น และได้รับคำแนะนำอย่างใกล้ชิดจากผู้สอน เมื่อคุณเรียนจบ คุณจะพร้อมที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่น่าทึ่ง ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์แอนิเมชัน เรื่องเล่านิทานหรือแม้แต่คอนเทนต์ข่าวที่แปลกใหม่และน่าสนใจ จินตนาการถึงการสร้างสรรค์ผลงานที่มาจากจินตนาการของคุณเอง และเผยแพร่สู่สายตาผู้ชมทั่วโลกบน YouTube เมื่อนั้นกฎแห่งแรงดึงดูดจะเริ่มทำงาน รายได้จะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่อง ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน คุณอาจใช้เวลาเพียงครั้งเดียวในการสร้างสรรค์ผลงานคุณภาพ แต่ผลงานนั้นจะสร้างรายได้ให้คุณไปตลอด ตราบใดที่วิดีโอของคุณยังอยู่บน YouTube นี่คือความแตกต่างจากการทำงานประจำที่คุณต้องแลกเวลาทุกวินาทีเพื่อเงินเดือนที่จำกัด เมื่อคุณหยุดทำงานรายได้ก็หยุดตามไปด้วย แต่บน YouTube คุณสามารถสร้างทรัพย์สิน ดิจิทัล ที่ทำงานแทนคุณตลอดเวลา แม้ในขณะที่คุณพักผ่อนหรือทำกิจกรรมอื่น ๆ คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึง คุณค่าของเวลา เวลาที่คุณใช้ไปกับการสร้างสรรค์ผลงานบน YouTube คือการลงทุนเพื่อสร้างรายได้ระยะยาว และเมื่อคุณมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง คุณจะมีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งที่คุณรัก ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้อีกต่อไป นี่คือ อิสระที่แท้จริง อิสระทางการเงินและอิสระทางเวลา อย่าปล่อยให้ความกลัว หรือความไม่รู้มาขัดขวางโอกาสของคุณ ตัดสินใจเข้าร่วมคอร์สเรียนของเราวันนี้ และก้าวเข้าสู่การสร้างรายได้แบบไม่มีวันหยุด ข้อคิดเพิ่มเติม เวลาคือทรัพย์สิน ใช้เวลาอย่างชาญฉลาดในการสร้างผลงานที่สร้างรายได้ระยะยาว อิสระทางการเงิน สร้างรายได้แบบ Passive Income เพื่อลดการพึ่งพารายได้ประจำ ความสุขและอิสระ มีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งที่คุณรักและใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ความคิดสร้างสรรค์ แสดงความคิดสร้างสรรค์ของคุณและสร้างรายได้จากสิ่งที่คุณรัก โอกาสที่ไม่มีขีดจำกัด YouTube เปิดโอกาสให้คุณเข้าถึงผู้ชมทั่วโลกและสร้างรายได้จากผู้ชมในวงกว้าง แห้งและสาหร่าย บทเรียนจากเถ้าแก่น้อย การเริ่มต้นจากธุรกิจหลักที่มั่นคงเป็นสิ่งสำคัญ การมองหาโอกาสใหม่ๆ และขยายธุรกิจไปยังสินค้าหรือบริการที่มีศักยภาพ เป็นการเพิ่มแหล่งรายได้ การสังเกตตลาดและความต้องการของผู้บริโภคอย่างใกล้ชิด จะช่วยให้เราพบดาวเด่นของธุรกิจได้ดังเช่นสาหร่ายทอดที่กลายเป็นสินค้าหลักและสร้างความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ให้กับเถ้าแก่น้อย ความสำเร็จไม่ได้มาจากการมีไอเดียเดียว แต่มาจากการลงมือทำขยายธุรกิจ และปรับตัวให้เข้ากับตลาด การมีกิจการมากกว่าหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเราต้องเหนื่อยเป็นสองเท่าเสมอไป แต่เป็นการบริหารจัดการความเสี่ยงและเพิ่มโอกาสในการสร้างความมั่งคั่งอย่างชาญฉลาดครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับแนวคิดนี้บ้างครับ มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ
อยากให้ตัวอย่าง อยากให้ ยกตัวอย่างภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่ มีชื่อเสียงดังๆสักเรื่องหนึ่งมาเปรียบเทียบกับเรื่องนี้
แน่นอนครับ หากจะยกตัวอย่างภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่มีชื่อเสียงมาเปรียบเทียบกับแนวคิด มีกิจการมากกว่าหนึ่ง เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนและสนุกยิ่งขึ้น ผมขอนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง The Social Network 2010 ครับ ทำไมถึงเปรียบเทียบกับ The Social Network ถึงแม้ว่าเนื้อหาหลักของ The Social Network จะเน้นไปที่การสร้าง Facebook แต่ถ้าเรามองในมุมของตัวละครหลักอย่าง Mark Zuckerberg Mark Zuckerberg เราจะเห็นแนวคิดของการมีกิจการมากกว่าหนึ่งในรูปแบบที่น่าสนใจดังนี้ครับ Facebook เป็นงานหลักในตอนแรก ในช่วงเริ่มต้น Facebook คือโปรเจกต์หลักของมาร์คที่เขาให้ความสำคัญและทุ่มเทเวลาทั้งหมดไปกับการพัฒนาและขยายฐานผู้ใช้งาน โปรเจกต์อื่น ๆ เป็นงานสำรอง โอกาสเพิ่มเติม ในระหว่างการพัฒนา Facebook หรือหลังจากที่ Facebook เริ่มเติบโตมาร์คและทีมงานก็มีการทดลองและพัฒนาโปรเจกต์อื่น ๆ ควบคู่ไปด้วยแม้ว่าบางโปรเจกต์อาจจะไม่ประสบความสำเร็จเท่า Facebook แต่ก็แสดงให้เห็นถึงการมองหาโอกาสใหม่ ๆ และการไม่หยุดนิ่งอยู่กับความสำเร็จเดียว การขยายสู่ธุรกิจใหม่ ในเวลาต่อมา Facebook เองก็ได้ขยายขอบเขตจากเพียงแค่โซเชียลเน็ตเวิร์กไปสู่ธุรกิจอื่น ๆ เช่นการเข้าซื้อ Instagram WhatsApp ซึ่งถือเป็นการสร้างกิจการเพิ่มเติมภายใต้ร่มเงาของบริษัทแม่ ความเชื่อมโยงกับแนวคิด มีกิจการมากกว่าหนึ่ง ถึงแม้ว่าใน The Social Network จะไม่ได้เน้นเรื่องการมีงานประจำควบคู่ธุรกิจส่วนตัวแบบตรงไปตรงมา แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงหลักการสำคัญของการไม่หยุดอยู่กับความสำเร็จเดียว และการมองหาโอกาสใหม่ๆ เพื่อขยายขอบเขตและสร้างความมั่นคงให้กับกิจการหลักของตนเอง การกระจายความเสี่ยง หาก Facebook ไม่ประสบความสำเร็จการมีโปรเจกต์อื่น ๆ ที่ทดลองอยู่ก็อาจกลายเป็นโอกาสใหม่ได้ การเพิ่มศักยภาพในการเติบโต การขยายไปยังธุรกิจใหม่ ๆ เช่น Instagram และ WhatsApp ทำให้ Facebook เติบโตและมีอิทธิพลมากขึ้น ดังนั้น The Social Network จึงเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจในการเปรียบเทียบให้เห็นถึงแนวคิดของการมีกิจการมากกว่าหนึ่ง ในบริบทของการสร้างธุรกิจเทคโนโลยีที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงครับ เพื่อนๆคิดว่ามีภาพยนตร์เรื่องไหนอีกบ้างที่สามารถนำมาเปรียบเทียบกับแนวคิดนี้ได้บ้างครับ มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับเพื่อนๆมีหนังเรื่องไหนที่จะเข้ากับแนวคิดได้ก็ พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างใต้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ